คุณหมอขอแนะ
เคลผักยอดฮิตในกลุ่มคนรักสุขภาพที่คุณหมอขอแนะ ผักเคลหรือคะน้าใบหยิกมีสารอาหารมากมายครับ นิยมรับประทานสดๆ ในเมนูสลัด หรือทำเป็นสมูทตี้เพื่อให้ได้รับสารอาหารแบบเต็มๆ เนื่องจากผักเคลเป็นอาหารที่ดี มีคุณประโยชน์สูง อุดมไปด้วยวิตามินนะครับ และสารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกาย ดังนั้นการบริโภคผักเคลจึงเป็นการบำรุงซ่อมแซมอวัยวะภายในร่างกายหลายส่วนด้วยกัน เดี๋ยวเรามาดูเมนูจากเคลง่ายๆ กับเคลสมูทตี้กันครับ ทำง่ายๆตามนี้เลยครับ ใส่น้ำแข็งลงโถปั่น ใส่เคล ใส่กล้วยหอม แอปเปิลเขียว น้ำผึ้ง เกลือชมพู และน้ำนมโคพาสเจอไรส์ตราดัชมิลครับ หลังจากนั้นปั่นให้เข้ากัน เทใส่แก้ว พร้อมจัดเสิร์ฟครับ เคลสมูทตี้แก้วนี้เต็มไปด้วยประโยชน์ที่ดีต่อสุขภาพเลยครับ หากใครมีข้อสงสัยเกี่ยวกับปัญหาเรื่องสุขภาพ สามารถส่งคำถามมาที่รายการคุณหมอขอแนะทาง YouTube ช่อง Dutch Mill Channel ครับ และเรายังมีเทคนิคในการดูแลสุขภาพ ให้ได้ติดตามกันอีกมากมาย ในคุณหมอขอแนะทางช่อง 7 HD วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ
ด้วยความปรารถนาดีจากดัชมิลล์